สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้แหม่มจะพามาเที่ยวตลาดนัดยามเย็นนะคะที่นี่นะคะจะเป็นตลาดนัดโนนไทยนะคะซึ่งจะขายของหลากหลายมากๆเลยแหม่มก็ไป เดินมาแล้วหลายรอบนะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะไปชมบรรยากาศภายในตลาดพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราพาไปซื้อของเมื่อสักครู่เนี้ยซื้อมะม่วงมาแล้วนะคะแล้วก็เอาไปเก็บแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป ดู ของกินเพิ่มดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างวันนี้แหม่มอะอยากจะได้ลูกตาลนะคะอยากได้หัวตาลเอาไปแกงนะคะแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะมีขายหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ อันนี้เราก็จะเดินเข้าไปชมเรื่อยๆก่อนนะคะนี่เราก็กินเรียบร้อยแล้วตอนนี้เดินมาช้อปปิ้งตลาดอย่างเดียวพอนะคะไม่ต้องอะไรมาก เราอยากกินหัวตาลนะคะ ค่ะ กำลังดูมีหัวตาลไหมจ๊ะไม่มีเนาะ หมดแล้วมาไม่ทัน จ้ะ อันนี้มะม่วงถุงเท่าไรคะ อ๋อ15ใช่ไหมหนูซื้อไป25หนูซื้อไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวดูอย่างอื่นก่อนดีกว่า อันนี้เราก็จะ ชมบรรยากาศภายในตลาดก่อนนะคะทุกคน ว่าเราจะไปซื้ออะไรดีนะคะ เขามีของกินเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวแหม่มก็จะซื้อ แมสดีกว่าจะซื้อแมส แมสหมดแล้ว อันนี้ ขาว 20ซื้อ3อันไปเลย อันนี้เอาแมสค่ะ3อัน60บาท จ้ะ บรรยากาศกันต่อเลยนะคะ วันนี้เราจะกินอะไรดีนะ อันนี้ก็ ของกินร้านนี้จะน่ากินมากๆเลย โอ๊ยมีอะไรกินบ้างเดี๋ยวเรามาชมก่อน <chuckles> กินอะไรดีวันนี้เดี๋ยวขอชมก่อนวันนี้ก็อ๋ออันนี้อุ๊ยเขียวมาก
ส่วนถุงหนึ่งใช่ไหมคะ ข้าวส่วนใส่ให้ลุงเร็ว
แล้วก็อ๋อมีถั่วดำ มีถั่วดำด้วย นี่นะคะ นี่ก็น่ากิน อันนี้ถั่วดำ1ถั่วดำ1ข้าวสวย ถั่วดำไป2อันแล้วกัน2อัน อันนี้มันเอ๊ยฟักทองอ๋อฟักทอง
ฟักทอง
ฟักทองโอเค เอา3ค่ะ
ค่ะจ้ะ
เอา3อย่างพอวันนี้ เดี๋ยวเราชำระเงินก่อน เป็นเท่าไหร่จ๊ะนี่
30
30 บาท 1 2นี่ค่ะ
ค่ะ
นี่ลอดช่อง แล้วเราไป ชมอะไรต่อดี จ้าแม่ มีอะไรอ๋อหน่อไม้หน่อไม้เท่าไรคะเนี่ยเอาอันนี้หน่อไม้ค่ะ เอาหน่อไม้ จ้ะ หน่อไม้ นี่เรามาซื้อหน่อไม้หน่อไม้ดอง นี่นะคะ
เนี้ยเที่ยงอยู่คน
ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปซื้ออะไรเพิ่มดีเดี๋ยวเราไปเดินดูหัวตาลดีกว่า นะคะว่าเขามีไหม อันนั้นอะไร ขาวๆนี่อะไรคะอ๋อข้าวเหนียวคิดว่าอะไรอ๋อเราเพิ่งกินไปเมื่อกี้ ได้ขอบคุณค่ะ ข้าวเหนียวมองไม่เห็นข้าวเหนียวนะคะทุกคน คือว่าคิดว่าเป็นเอ๊ะอะไร เดี๋ยวเรา กุ้งจริงๆตอนนี้เราอิ่มมากเลยเพราะว่าเราเพิ่งกินข้าวเหนียวหมูไปอร่อยมากนะคะ โอ้กากหมูก็ไม่มี กากหมูหมด จะมาดูกากหมู พรุ่งนี้เนี่ยจ้ะ ได้อ๋อเดี๋ยวค่อยดู จ้ะ <chuckles> อันนี้จะกินอะไรดี อา วันนี้ไม่มีลอนตาลเลยอื้อฮือ เห็นมะขามป้อมแล้วแบบน้ำลายไหลอะ เราไปซื้ออะไรต่อคือตาลจิ้มนะคะ10 บาทเหรอคะเอา1ถุงค่ะคุณยาย เอาตาลเอาอ่อนๆเลย อ่อนๆเลยแน่หนูเอา2ถุงก็ได้เดี๋ยวให้20 บาทเนาะ แล้วใส่กับอันนี้ก็ได้จ้ะกับหน่อไม้ส้ม
อย่างอ่อนเลยจ้ะเพราะว่ามีแต่สารน้อยสาร้แก่มันยาก
ใช่ ได อันนี้คุณยายขายตาล ขายตาลจิ้มเนาะยายเอา20 บาทมาคืนก่อนเดี๋ยวแหม่มจะเอาอันนี้ให้20 บาทเลย โอเคอยากกินแกงตาลน่ะ
จ้ะเดี๋ยว
วันไหนคะคุณยายมี
มีเดี๋ยวยายจะ
เอามาให้เนาะโอเคถ้าหนูได้มาดูกล้วยก็หวีใหญ่แต่ก็บ้านก็กำลังมี กำลังมี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เราเดินซื้อของ เดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรต่อ เดี๋ยวเราก็จะซื้อผักดีกว่า อันนี้เราก็เดิน ชมนะคะ เดินชมไปก่อน วันนี้อ๋ออันนี้อะไร ปลาส้ม
ปลานิลมักจ้าปลานิลแดดเดียวจ้า
จ้า เอาผักดีกว่า
มะม่วงจ้า
ค่ะ วันนี้เอาผัก เอา ผักชีค่ะ ผักชีกับหอมจ้ะ ผักชีกับหอม
แล้วก็ต้นหอม
ใช่ค่ะ โอเค เอา2ชุดก็ได้จ้ะ
สองชุดนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ เอา2ชุด วันนี้เราก็มาแวะซื้อผักก่อนนะคะทุกคน
แค่นี้จ้ะ
หอมและก็ผักชี
ครับ มี30 บาทครับมะละกอเหลือแค่นั้นเองจ้ะ
แล้วก็เหลือแค่นั้นแหละค่ะ
ตอน10 บาทครับ สองชุด
ค่ะ แล้วก็มะนาวเป็นแบบไหน ทำไมมันลูกไม่เท่ากันน่ะ มะนาวขายแบบไหนคะ
ลูกละ5 บาท
อ๋อ ลูกละ5เอา4ลูกก็ได้จ้ะ4ลูก อันนี้กำละเท่าไรคะเนี่ย
กำละ10 บาท
กำละ10บาท
เทียม20นะคะ
อันนี้2กำ
จ้า
อันนี้2กำปึ๊บเรียบร้อย โอเค อุ๊ยมะนาวลูกใหญ่ ใหญ่แล้วมันน้ำเยอะไหมอะ
นาลูกใหญ่
ลูกใหญ่ๆ4ลูกค่ะ ได้ โอเค
แค่นี้นะจ๊ะ
อันนู้นไม่ได้เหรอ ทำไม อันนู้นไม่5บาทเหรอ ทำไมถึงเอาออกไป <laughs> ต้องแถม ต้องแถมให้ลูกค้า
ต้องแถมให้ลูกค้าใช่ไหม
เออใช
คนส่ วยมาซื้อก็ต้องแถมด
<giggles>
ี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะกระเทียม20นะคะ อะไรเพิ่มไหมคะ
80 บาทครับ
โอเค นี่จ้ะ
ไม่ต้องทอนนะ
ค่ะ <laughs> ไม่ทอนเดี๋ยวก็มาเอาเพิ่มอีกคราวนี้ ขอบคุณค่ะ เราเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วดีกว่า เพราะว่ามืดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อันนี้ผักอะไร อันนี้ผักเสี้ยนใช่ไหมคะ หนูเอาถุงหนึ่งค่ะ ผักเสี้ยนดอง ผักเสี้ยนดองโอเค เอาถุงนี้ก็ได้จ้ะแม่ เอาถุงกลาง ป่องๆ อันนี้ นี่ค่ะ อันนี้ผักเสี้ยนดอง นี่ค่ะแม่อะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ขา ผักเสี้ยนดองนะคะ ผักสดๆจากสวน
ม่วงไม่เอา
มะม่วงซื้อแล้ว จ๋าข้าวโพดวันนี้ยังไม่กินจ้ะข้าวโพด <chuckles> อิ่ม <chuckles> กินไม่ไหวคุณแม่ คุณแม่บอกว่าจะกินข้าวโพดไหมกินไม่ไหว อิ่มแล้ว นะคะ วันนี้เดี๋ยวค่อยมากินใหม่ โอเคกลับแล้วค่ะ โอ้จะเอาอันนี้จะเอาอันนี้ลืมไป เอานี่โลนึงค่ะ
จ้ะ เอาโลนึงเนาะ
เอาอันบีบ บีบเดี๋ยวว่ากินได้เด้อ
เอาลูกเล็กเนาะ
ก็ ผสมกันดีกว่าจ้ะลูกเล็กลูกใหญ่ก็ได้
ลูกเล็กลูกใหญ่
อืม เอาอันที่มันไม่ต้องแบบโอ้โฮกว่าจะได้กินแบบแข็งแท้อะไรงี้ไม่ได้
นี่เอานิ่มไปเลยยายบีบให้นี่
ใช่ต้องเอาได้ๆค่ะ
มีดปาดเอาอย่าไปเที่ยวบิดบิดมันไม่สวย
ได้ ได้จ้ะ
ต้องใช้มีดปาดเอา
เอา 1 กิโล
ไปเที่ยวบิดไม่ได้ดอก
อืม
ต้องปาดเอามันยังที่ได้สวย
ค่ะ แตงโม แตงโมโลเท่าไรเอ๊ะ
เป็นโม 30
เดี๋ยวนะ วันนั้น แดงไหมแตงโมน่ะ
อยาก
ถ้าแดงหนูเอาอะ หนูเอาอันผ่านั่นแหละ ถ้าแดงหนูเอาอันผ่า หนูต้องเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะนี่ อ่ะโอเคจ้ะ
วาย
อ่ะ งามเอาไป
บอกเจ้านี่น่ะเขาสวยหวาน
งามไม่ได้เลย อันนั้นเสียหายเลย
อันนั้นมันเจ้าผู้ชายมันไม่เลยของผู้หญิงเขา
จ้ะ เนี่ยเราได้มังคุดแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราซื้อมังคุดโลละ40 บาทนะคะ แล้วก็เราซื้อแตงโมนะคะ ไปฝากคุณยายนะคะ เอาไว้กินกับข้าว แล้วก็มะม่วงเมื่อกี้เราซื้อมะม่วงแล้ว แอปเปิลอ่ะโอเค ทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ